เธอคือเทวดา เทวดา
ไม่เห็นมีผีเลยเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้ว
มีจริงๆว่าไม่ได้โกหก
ถ้ามีก็ต้องเห็นแล้วดิ
โอ้ยนัก
โยนกูเบาๆหน่อยก็ได้เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้หายไปไหนว่ากูเห็นฟูๆอยู่ในสายตาอยู่เลย
พี่หยองบอกเอาไว้นะถ้าอยากเห็นผีแล้วก็ให้ก้มลงแล้วมองลอดวางขาจะเห็นเอง
นี่พี่เพชรพี่หยองของพี่เนี่ยทำไมรู้เรื่องผีดียังกับเคยตายเลยอะ
อือหืออยากรู้เหรอไปถามที่สถานีกันไหม
เออไม่ไป
ไปดีกว่าฉันไม่มีตังค์
ไปเลยไปแล้ว เอ้ยไปด้วยที่อยากขอลายเซ็น
ไปหมดเลย เฮ้ย นี่ ว่าว่าเราลองทำตามวิธีที่ตาเพชรมาแนะนำไหมเพื่อความมั่นใจไง
มองลอดหว่างขาเหรอ
ใช่
กูจัดให้มึงเดี๋ยวนี้เลย
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะทำไมมองไม่เห็นอะไรวะเหมือนมีอะไรมาบังอยู่
นี่มันใช่เวลาทะลึ่งไหมเนี่ยฮะ
โอ้โหทะลึ่งตรงไหนแล้วก็มึงเนี่ยเรามาบังกูอยู่
โอ้โหขอโทษขอโทษงั้นก้มอีกทีหนึ่งมองพร้อมๆกันเลย
หนึ่ง
สองสาม
จ๊ะเอ๋ มองอะไรกันอยู่เหรอ
เอ้ย
พี่มา
มาเอง
อืม อืม
นะโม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 พุทโธนะโมธัมโมนะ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 โมไปต่อเลยต่อเลยเออเออไปไป
ลงไปลงไป
เฮ้ยกวงยังไม่ตายสักหน่อยหนึ่งล้อมกวงไหมวะ
เสี่ยกวงครับผมรู้แล้วครับว่าวิญญาณของเจลิชชี่เนี่ยเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท แล้วที่เขากลับมาเนี่ยเขาจะกลับมาเล่นงานเสี่ยกวงเนี่ยครับผมเลยต้องมาช่วย
โอ้โหเรางี้เราต้องทำไงดีวะ
ก็นี่ไงครับ เราจะต้องสะกดวิญญาณด้วยสายสิญจน์ ยันลงอาคมแล้วก็นี่เบอร์นาร์ด
เดี๋ยวก่อนเซนต์เบอร์นาร์ดนั้นต้นตระกูลไอ้ตันมันนี่เขาเรียกว่าใบหนาด
เซนต์เบอร์นาร์ดใบนาร์ด
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ที่เราทำแบบนี้ครับเสี่ยกวงก็เพื่อที่จะสะกดวิญญาณของเจริชี่เนี่ยให้อยู่ข้างในให้ออกมาไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่หมายความว่าทำแบบนี้ทำไมในเมื่อลิชชี่ไม่ได้อยู่ข้างในซะหน่อย
เจ๊
บ้า กลัวอะไร กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม จับจับ
ขังใครอ่ะ
ไม่น่ามาถามอีก
บ้า
เยี่ยมเกินด้วย
ไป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 ไม่ไปอะไรเราถึงแล้วเห็นไหมนี่ไง นายที่เช็ค
อืม
เฮ้ย ไอ้จอร์จ
ทำไม
มันหนาวหนาวอย่างเงี้ย
เอ้าก็เขาเปิดแอร์ไง
เอาเหรอ ไอ้จอร์จ มันเงียบเงียบอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีคนไง
เอาเหรอ งั้นเข้าเลย
เฮ้ย
ฮะ ไอ้จอร์จ แล้วที่มันตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นแหละ
ขโมยไง
อ๋อเหรองั้นทุบมันเลย ขโมยขโมย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หยุดทำไมมันขโมยของอยู่
เออ
เฮ้ย จะบอกว่า คนเนี้ยกับคนเนี้ย คนเดียวกันหรือเปล่า
เป๊ะ
เฮ้ยเป็นผีอยู่ส่วนผีที่วะ
เออ
ใครเป็นผี
ก็หรือไง ใกล้ทองมันบอกว่ารถเรือโดนชนพังยับเครื่องในนี่กระเด็นออกมาข้างนอกของนี่กระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดสยดสยองมากเลยนะ
บอกไว้เลยนะต่อยแกตายกลายเป็นผีไปแล้วกงไม่มีวันญาติดีด้วยเว้ยบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้กวงให้เสียใจได้คือโซฉี ยุ่งกับผัวชาวบ้านเขาไม่ดีรู้เปล่าเขามีเมียแล้ว
ทุกคนคงจะตราหน้าเรา อย่างพวกเขาเอาตัวเองพันผัว
ไม่ต้องมาร้องเพลงเลยไม่มีวันเห็นใจหรอก
หมายความว่าไงอะ เฮียหมายความว่าถึงลิชชี่ตายไปเนี่ย คนอย่างเฮียจะไม่มีวันเสียใจให้ลิชชี่เหรอ ใจร้าย ใจร้ายมาก ใจ ใจร้ายใจร้ายใจร้าย
ตีสูงหน่อยดีกว่าไหม
ใจร้าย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 
ตีให้หนำใจแล้วไปที่ชอบสักไป
ใจร้ายจริงๆช่างร้ายเหลือ ใจร้ายมากใจร้ายมาก
ไอ้ไอ้ตัน ใบหนาดบ้านมึงไม่มันคันจังวะ
อ้าวแล้วแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ใบหนาดอ่ะ
คือกูกำลังจะบอกมึงว่าบ้านกูไม่มีใบหนาดแต่ไม่รู้เทวดาฟ้าดินที่ไหนดลใจให้กูเอาใบตำแยมาใช้แทน
ทีหน้าทีหลังเปลี่ยนอุปกรณ์มึงปรึกษากูมั่ง
โอ้โหมึงมาตีหัวกูแบบนี้มึงอย่าเพิ่งไปเลยเดี๋ยวกูต้องเคลียร์มึงกับลิชชี่ก่อนมึงทำไมใจร้ายกับลิชชี่อย่างนี้
มันได้จังใจจริงๆเลยนะสองคนเนี่ย
เนาะหิมะว่างอยู่เหรอ
อืมเสร็จงานแล้ว
งั้นช่วยถืออันนี้หน่อยดิฝากหน่อยนะ
มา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 
ขอบใจมากไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้โม ทำไมทำกับป้าอย่างนี้ล่ะครับโอ้ย โม
ผมกะไว้แล้วเชียวหน้าตาอย่างเนี้ยต้องเป็นพี่ดีเจหยองแน่ๆเลย
แล้วใครต่อยหน้าผม
ไอ้นี่
เฮ้ย แต่จอร์จเป็นคนบอกพี่เพชรเองนะว่าเฮ้ยเสียงพี่เขาคุ้นๆนะน่าจะใช่พี่พี่หยองนะเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ใครจิกหัวผม
อะไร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 
ขาไหม มีไฟด้วย
คืออย่างนี้ครับพี่คือคือน้องผมมันขี้ตื่นเต้นนะครับพี่รู้ไหมคนแถวบ้านผมนะเป็นแฟนรายการพี่หมดเลยนะ
นี่ขนาดพวกคุณมาแค่สี่คนนะเนี่ยห้องส่งผมเนี่ยแทบแตก
อะไรสี่คน อามอาม ตลกตลกตลกนี่นี่หนึ่ง
สองสาม
สี่นั่นไง
ตลกใหญ่นะ พี่เป็นไร
อะไร
อะไรอะไร
ถ้วยสไลด์ปักธูปด้วย มีดอกไม้ด้วย
นี่พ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 ี่ทำเงี้ยเอาไว้เส้นผีเวลาจัดรายการใช่ปะ
โอ้
นี่นี่นี่อย่าบอกนะเวลาเรานอนเนี่ยมัดตาสังด้วย
โอ้ยแล้วก็อย่าบอกนะว่าในปากอมเหรียญไว้ด้วย
ก็อม
เออ
แน่แน่
โอ้ย
อะไร
พี่ขอแลกเหรียญหน่อยดิพอดีแบตหมดอ่ะจะโทรศัพท์หยอดเหรียญหาเพื่อน
เกรงใจเขาบ้าง
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา